คุณผู้ชมก็คงจะเคยได้ยินชื่อของสำนักข่าว VOA ไทยนะคะ ซึ่งเป็นสำนักข่าวอยู่ภายใต้โครงการ US Agency for Global Media เป็นการทำงานของทั้ง VOA และ Radio Free Asia ตามนโยบายของสหรัฐนะคะ เพื่อที่จะนำเสนอข่าวสารอย่างตรงไปตรงมา แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะมีการแต่งตั้ง ผู้บริหารคนใหม่ของ USAGM นี่ค่ะทำให้กำลังเกิดผลกระทบต่อผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่ทำงานในสหรัฐ และหนึ่งในนั้นมีคนไทยรวมอยู่ด้วยค่ะ USAGM เป็นที่รู้จักกันในแง่ของการทำงานอย่างเป็นอิสระ และนำเสนอข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นกลางนะคะ ไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลสหรัฐ และสื่อที่คนไทยคุ้นชื่อกันดีก็คือ Voice of America และ Radio Free Asia แต่ว่า USAGM กำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อโดนัลด์ทรัมป์แต่งตั้งผู้บริหารงานคนใหม่ไมเคิลแพ็คเข้าไปทำงานเมื่อเดือนที่แล้ว และได้ปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงานขององค์กรในหลาย ๆ ด้าน หนึ่งในนโยบายที่จะปรับก็คือระบุว่าจะไม่ต่ออายุวีซ่าให้กับนักข่าว VOA ที่เป็นคนต่างชาติ ให้ทำงานในสหรัฐต่อไป และขณะนี้มีนักข่าวหลายสิบคนกำลังถูกกระทบ และอาจจะต้องถูกกดดันให้กลับประเทศ หนึ่งในนั้นก็คือทีมงานของ VOA แผนกภาษาไทย คุณวรังคณาชมชื่นค่ะ ซึ่งดิฉันได้สัมภาษณ์คุณวรังคณาเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณวรังคณาเป็นหนึ่งในนักข่าวที่ถูกสั่งว่าจะไม่ได้รับการต่อวีซ่า และขณะนี้กำลังพยายามที่จะต่อสู้ในเรื่องนี้เพื่อให้ได้ทำงานต่อไปค่ะ ดิฉันเริ่มต้นคำถามโดยขอให้คุณวรังคณาเล่าว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น และแนวทางที่น่าจะต่อสู้จากนี้ไปค่ะ
ดิฉันก็มาทำงานที่ Voice of America ภาคภาษาไทยหรือ VOA ไทยเนี่ยนะคะได้ประมาณ 1 ปีแล้ว แล้วก็ ช่วงเดือนสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหรือวันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยค่ะก็ถึงกำหนดที่จะต้องต่อวีซ่าซึ่งเป็น J1 วีซ่านะคะที่รัฐบาลสหรัฐออกให้กับบุคคลผู้มีทักษะเฉพาะทางมาเรียนหรือว่ามาทำงานที่สหรัฐนะคะแล้วก็ได้ทราบข่าวว่า CEO คนใหม่นะคะของ USAGM ซึ่งเป็น หน่วยงานหรือองค์กรแม่ของ Voice of America เนี่ยนะคะยังไม่ได้เซ็นแล้วก็คือตอนแรกดิฉันก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นการ delay หรือ late นิดหน่อยเพราะว่าตัว CEO คนใหม่ก็เพิ่งเข้ามาเดือนมิถุนาเนี่ยค่ะแต่ว่า จนถึงตอนนี้ก็คือยัง วีซ่าของดิฉันก็ยังไม่ได้เซ็นแล้วก็ ทำให้ดิฉันไม่สามารถทำงานได้ตามปกติคือตอนนี้ก็คือต้องหยุดโดยการทำเป็น leave without pay ไปก่อนแล้วก็เพิ่งได้ทราบข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะว่า ตัว CEO เองอาจจะบางข่าวก็รายงานว่าอาจจะไม่เซ็นบางข่าวก็รายงานว่า จะมีการพิจารณากันใหม่เป็น case by case หรือว่าเป็นกรณีกรณีไปอะค่ะ
แล้วตอนนี้พยายามที่จะร้องเรียนหรือว่าขอให้เขาทบทวนการตัดสินใจยังไงบ้างคะ
ค่ะคือทางดิฉันเองก็ปรึกษากับทาง supervisor หรือว่าผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็กำลังช่วยเหลือที่จะจัดการให้ได้วีซ่าตรงนี้อยู่เพราะว่า เรื่องวีซ่านี่ไม่ได้กระทบกับดิฉันหรือว่านักข่าว VOA ไทยเพียงแผนกเดียวนะคะแต่ว่ายังกระทบกับนักข่าวอีกหลายสิบคนที่วีซ่าอาจจะหมดในเร็ววันนี้อาจจะเดือนนี้เดือนหน้าและเดือนต่อๆไปเนี่ยนะคะก็มีการตื่นตัวกันอย่างมากในบรรดาผู้บริหารนะคะแล้วก็ทางสื่อมวลชนของสหรัฐเองก็มีการทำข่าวใหญ่เลยนะคะช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาแล้วก็มีการออกมาเรียกร้องให้ตัว CEO คนใหม่ซึ่งก็คือคุณไมเคิลแพ็คนะคะได้พิจารณาให้อนุญาตต่อวีซ่าให้กับนักข่าวต่างชาติเหล่านี้ค่ะ
คุณวรังคณาพอจะเดาออกไหมคะหรือว่าประเมินสถานการณ์อย่างไรทำไมกลุ่มนักข่าวที่ได้ J1 วีซ่าถึงกลายเป็นเป้าที่ไม่ได้รับการต่อวีซ่าคะ
ค่ะคืออย่างหนึ่งต้องเข้าใจก็คือว่าพอ CEO คนใหม่เข้ามานะคะก็มีการ นอกจากจะมีการ รีวิวหรือว่าทบทวนนโยบายบางอย่างแล้วเนี่ยบางอย่างก็ต้องคือเขาก็ใช้คำว่า freeze ไว้ก่อนเลยก็คือว่าหยุดชะลอหรือหยุดชะงักไปก่อนในหลายๆเรื่องนะคะไม่ใช่แค่เรื่องการจ้างงานอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานใหม่เรื่องนโยบายการนำเสนอข่าวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็เลยเข้าใจว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ ตัว CEO เองอาจจะกำลังรีวิวอยู่หรือเปล่าซึ่งอาจจะใช้เวลานานหรือเราก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นปัจจัยภายนอกอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าคืออย่างหนึ่งก็คือว่าสหรัฐอเมริกาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้มีการระงับการออกวีซ่าใหม่ซึ่งครอบคลุมวีซ่าหลายประเภทใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็น H1B J หรือว่าวีซ่าอื่นๆนะคะเพื่อไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเพื่อป้องกันไม่ให้ ในคำพูดของตัวท่านประธานาธิบดีนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวต่างชาติเข้ามาแย่งงาน
ตามกำหนดเวลาหลังจากที่ไม่ได้รับการต่อวีซ่าก็จะอยู่ในสหรัฐได้อีกประมาณ 1 เดือนนะคะหมายความว่าคุณวรังคณาจะมีเวลาเหลือประมาณ 2 สัปดาห์เพื่อพยายามที่จะแก้ปัญหานี้ค่ะ